แล้ว Det er Johannes sin pizza.
Og hvem er fatter'n i helga?
โอ้โยเนสติดใจทำอีกแล้ว ทำอีกแล้วโยเนสทำอีกแล้ว ฮัลโหล
Hallo.
Lager du mat? Pizza.
Ja, men det blir så tynt.
นี่โยเนส อันนี้ทำพิซซ่านะคะ แป้งพิซซ่าเองนะคะ อันนี้หน้าพิซซ่า นู่นเตาพิซซ่าอยู่ตรงนู้น นี่เราทำพิซซ่านะคะ 1 นาที 450 องศา อบ 1 นาที 20 วินะคะ เสร็จเลย สุดยอดมาก อันนี้ครีมสีขาว Det hvite sås.
Mm.
Det er rød sås og hvit sås.
Mm. Tomatsaus og crème fraîche-saus.
Crème fraîche sauce. Ja. Ost. ชีสใส่ลงไปเลย
Spekekjøtt.
Spekekjøtt.
Saltkjøtt.
Saltkjøtt. เนื้อเค็มนะเนื้อเค็ม นี่เนื้อเค็ม นี่คนรอกินพิซซ่าอยู่เนี่ย ถือจานมารอแล้ว <laughs> Venter på pizza โยเนส ฮะ Og så ost.
Ost, ja.
ใส่ลงไปอีกนะคะ ชีสลงไปอีกนะคะ มะเขือเทศ ปาปริก้า คนรอก็รอไปได้แล้วว้าว
Kan ta den ned til tante, så kan hun sette den i stekeovnen eller.
ว้าว skikkelig.
Kanskje, kanskje, kanskje. Den er litt sånn seig under.
เปิดแล้วนะ
Å, varm, varm, varm.
450 องศา ร้อนมากนะคะ ก็โอ้เลยปิดไปเลยประมาณ 1 minutt 20 sekunder.
Kanskje.
อันนี้เรามาเยี่ยมญาตินะคะ เราทำพิซซ่าให้กิน เยี่ยมมาลากะพิซซ่า ใส่แป้งลงไปเพื่อที่ไม่ให้ติดมือนะคะ ใส่แป้งลงไป ไม่ติด โอ้ได้เวลาแล้ว <laughs> นี่เร่งด่วนนะ โอ้ยดีนะ เสียร้านเรายอมบ้ามัน Gøy å jobbe òg, sant?
Ja, dette er jo bare gøy, da, egentlig, sånn.
Ja, det er gøy å
Du liker nå dette, Jon Arne.
Ja.
Ja.
Så hadde du ikke foreslått å lage det så, ja, men
Kan gå.
Botten blir
Jonas kan hjelpe? Kan Jonas?
Jeg håper at botten ikke blir så tjukk at
Hun blir ikke tjukk.
ใส่ถุงมือนะคะ ว้าว โอ้ว้าว
Å, bare litt tynn, da.
ไม่ได้ถึง
Litt tynn.
ว้าว Ett minutt พิซซ่า ett minutt พิซซ่า1 นาที สุดยอด เตาก็ทำเองนะคะ ดูข้างบน ดรูอะองุ่นองุ่นอยู่ข้างบนนะ
Først, eller hvit saus, eller?
นี่โยเนสเลือก
Begge?
เดี๋ยวเดี๋ยว
Ja, det kan du bestemme.
โยเนสช่วยอาทำพิซซ่านะคะ แม่ถ่ายรูปเพิ่งเลิกงานมากลับมาเยี่ยม เลิกงานมากลับมาเยี่ยมญาติทำพิซซ่าให้กิน พิซซ่าอบ1 นาที Ferdig โยฮันเนสทำพิซซ่าให้กับคุณอาใส่ลงไปเลยอยากกินอะไรใส่ลงไปเลย เนื้อบดไก่บดไก่ชิ้น เนื้อเค็ม ชีส อบ 450 องศา 1 นาที เสร็จเรียบร้อย กินเลย นี่ใส่ไม่ให้ติดนะคะทาแป้งแล้วไม่ให้ติด ไม่ให้แป้งติดถาดนะคะ
Har du noe du skal ha på, eller skal du ha mer på?
โอ้ Klar, ferdig. Du kan bruke begge hånder.
Ja.
Ja. Sånn.
Men når jeg er ferdig.
Få se, Jonas. Mamma. Få se. Varm. Kjempevarm.
Ett minutt, 20 sekunder, så er ferdig. Og så her ved under, her ved bak der. ก่อไฟนะคะพิซซ่าก่อไฟ Ett minutt pizza, så da selger masse da. Vi skal lage sånn og stå og selge steak. Så. แล้ว Det er Johannes sin pizza.
Og hva med fatter Helga?
Å, ja.
Johannes sin pizza her.
<laughs> นี่เรามาดูทำอาหารต้องไปดูนิดหน่อย เขาเรียกอะไรนะ มะเขือเทศสีดำหรือมะเขือเทศสีดำ
Det var stort.
Ja, og svart tomat, Jonas. Og นี่คือ อันนี้คือดรัว นี่ไงคะองุ่นสีดำนะคะองุ่นดำแล้ว
Bringebær.
โอ้ แล้วก็ โยเนสติดใจทำอีกแล้ว ทำอีกแล้วโยเนสทำอีกแล้ว Buka begge håndene, Jonas, hvis du vil. Du har vaske.
Flott, det er kaviar.